ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยากจะมา พูดคุยหรือ จะมาทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็น ที่น่าจะเหมาะสมพอดีนะครับก็เป็นช่วงอากาศเย็นเข้ามาพอดีเลยนะครับ นะครับก็เป็นช่วงอากาศเย็นมาพอพอดีนะครับ ที่ผมก็จะมาพูดถึงการใส่ปุ๋ยนะครับ ครับการใส่ปุ๋ยนะครับ จะใส่อย่างไรนะครับ ในเมื่อสภาวะ อากาศกลับเย็นเข้ามาอย่างนี้นะครับกลับหนาวมาอย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะ เคยสังเกตและเคยทำมา เคย ทำอย่างนี้มาก่อนหรือว่า จะเคยทำมาอย่างไรก็ตามนะครับทีนี้ ผมจะมาพูดถึงนะครับ ก็วิดีโอที่แล้วมานี่ก็ผมได้ให้ซ่อมไปละนะครับก็ให้ดูการซ่อมไปละก็ถูกต้องละนะครับผมจะให้ดู เป็นสเต็ปทีละขั้นตอนไปนะครับ ก็ ซ่อมก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ ก็วิดีโอนั้นผมก็ไม่ได้พูดว่าให้ซ่อมก่อนใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ปกติแล้วก็ซ่อมก่อนใส่ปุ๋ยผมก็จะมาพูดตรงนี้นะครับ ก็ซ่อมไปแล้วนะครับก็ถูกต้องแล้วนะครับผมผมจะบอกแล้วที่ผมจะทำเนี่ยทำตามสเต็ปนะครับ แต่ผมยังไม่ไม่ไม่ได้ใส่นะครับผมยังไม่ใส่นะครับ ผมก็เลยต้องมาทำวิดีโอนี้บอกก่อนนะครับว่าการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ย ที่ผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับ เมื่อข้าวสิบสอง อายุสิบสองวัน ถึงยี่สิบวันเนี้ยจำเป็นหรือไม่นะครับ นี่ท่านผู้ชมก็หลายท่านหลาย คนก็คงได้รับชมไปละนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับผมก็ดูคอมเมนต์ก็ไม่มีเข้ามานะครับก็ไม่มีเข้ามา ก็ทีเนี้ยบางคนอาจจะมีคำถามแล้วจะให้ใส่เมื่อไหร่นะครับ ใส่เมื่อไหร่อายุเข้า ประมาณไหนนะครับนะ วันนี้ผมก็จะมา บอกตอนนี้มาพูดถึงถึงตอนนี้นะครับ มาพูดถึงตอนนี้การใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ นี่ผมก็ขอจะเริ่มต้นเลยนะครับในเมื่อ ท่านบางท่านบางคนเนี้ยนะครับก็อาจจะหว่านข้าวพร้อมผมนี่ก็มีนะครับ อาจจะหว่านที่หลังผมมั่งก็มีนะครับแต่ก็ก็ขอให้ใจเย็นๆก็ขอให้ใจเย็นๆฤดูนี้นะครับถ้าท่านไม่ทันนะครับหรือท่านทำไปแล้วนะครับ ท่านไม่ไม่ไม่ทัน หรือก็เอาไว้ฤดูต่อไปนะครับเอาไว้ฤดูต่อไป ก็อยากจะให้เป็นการศึกษากรณีศึกษาให้มาดู ก่อนนะครับก็ก็ยังไม่สายนะครับ อาจจะสายในฤดูนี้แต่ฤดูต่อไปก็ยังไม่สายนะครับ ก็เห็นเนี้ยนะครับ ผมจะมาพูดถึงว่าการใส่ปุ๋ยเนี้ยนะครับรอบแรกนะครับถ้ารอบแรก รอบแรกเนี้ยถ้าท่านผู้ชมใส่ข้าว อายุเก็บเกี่ยวเก้าสิบวันถึงร้อยวันเนี้ยนะครับเก็บ อายุการเก็บเกี่ยว เก้าสิบวันถึงร้อยวันเนี้ยนะครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมใส่เลยนะครับ อายุข้าวตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสามวันนะครับ ยี่สิบสามวันขึ้นไปถึงสามสิบวัน ให้อยู่ประมาณเกณฑ์เนี้ยนะครับ แต่ที่เหมาะสมที่สุด ผมจะให้ใส่ประมาณยี่สิบสามวันไม่เกินยี่สิบเจ็ดวันนะครับไม่ไม่ไม่เกินนี้ ในกรณี ข้าว อายุเก็บเกี่ยวเก้าสิบวันถึงร้อยถึงร้อยวันนะครับ ถึงร้อยวันนะครับ ผมจะพูดถึงแค่ข้าวอายุสั้นนี้ก่อนนะครับ ทำไมถึงว่าต้องต้องใส่อายุประมาณนี้ข้าวจะแตกกอ ทันไหมนี่ผมก็ได้เป็นวิดีโอได้ลงไปแล้วนะครับนี่ก็จะให้ท่าน ผู้ชมได้ได้รู้นะครับการที่ข้าวแตกกอดีมันไม่ใช่ เพียงแค่ใส่ปุ๋ยนะครับก็มันก็ต้องมีองค์ประกอบก็เหมือนผมพูดไปแล้วนะครับผมก็จะไม่ ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ครับแล้วทีเนี้ยนะครับ การใส่เนี้ยนะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมใส่ไปตามที่ท่านใส่ไปก่อนนะครับ ให้ท่านใส่ไปก่อน แล้วท่านจะไปสับเปลี่ยนยังไง ถ้าท่านทันฤดูนี้ก็หันถ้าท่านไม่ทัน ฤดูนี้ก็ให้ท่านไปทำตามในฤดูต่อไปนะครับใน ในฤดูต่อไปนะครับ ท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ครับแล้ว ประมาณเนี้ยนะครับ จะเหมาะสมที่สุดเลยนะครับการที่ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ แล้วผมขอแนะนำว่า ท่านใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่นะครับท่านใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่แต่ละรอบเนี้ยท่านใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติว่านาท่านสิบไร่นะครับ นาท่านสิบไร่ บางคนก็อาจจะบอกว่าให้ใส่ไป รอบที่หนึ่งสามลูกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผม อยากจะบอกว่า ให้ท่านผู้ชม ทำตาม ท่านผู้ชมเคยทำมาก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมทำตามมาก่อนนะครับ แล้ว ท่านที่เคยทำมาแล้วเนี่ยนะครับ ท่านอย่า เริ่มพลิกแพลงหรือเปลี่ยนผันมาจากผมนะครับ ให้เป็นกรณีศึกษาไว้นะครับเป็นกรณีศึกษาไว้ในเมื่อท่านอยากจะทำตามผมเนี้ยนะครับ ผมจะให้ ที่ผมทำที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเนี้ยนะครับ ผมจะให้ ดูตาม step นะครับตาม step ผมจะไม่ข้ามขั้นตอนนะครับเพื่อเป็นการเข้าใจง่ายนะครับเป็นการเข้าใจง่าย เพราะผมต้องย้ำนะครับ บางทีถ้าท่านรีบร้อนเนี้ยท่านอาจจะไปทำอะไรตามที่ผมพูดเนี้ยนะครับ บางทีอาจจะไป เกิดความเสียหายต่อผลผลิตของท่านได้นะครับนี่นี่ผมต้องบอกว่า ผมต้องย้ำว่าให้ใจเย็นๆนะครับให้ใจเย็นๆในเมื่อถ้าท่าน ทำนาตามตามฤดูกาลตอนเท่ากับหมหวานเนี้ยหรือทำที่หลังผมเนี้ยทำตามได้นะครับทำตามได้ ถ้าท่านผู้ชมจะทำตามผมนะครับ อัตราการใช้การใส่นี่ก็ให้ทำไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ แล้วจะมา พลิกแผงเปลี่ยนผันยังไงนะครับก็ค่อยค่อยทำทีหลังนะครับค่อยทำทีหลัง สำหรับคนที่ทำมาทำทำมาแล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี้ยนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะเคยสังเกตหรือเปล่านะครับที่ผมต้อง ทำวิดีโอเนี้ยออกมาตอนเนี้ยนะครับ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยข้าวเนี้ยนะครับ ดินฟ้าอากาศผมก็เคยบอกแล้วว่าการ ทำเกษตรเนี้ยนะครับมันต้องพึ่งสภาพดินฟ้าอากาศนะครับภาพดินฟ้าอากาศ เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ที่เราทำเนี้ยนะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับก็อย่างตอนเนี้ยนะครับไม่ทราบว่า ผมปล่อยวิดีโอนี้ออกไปไม่ทราบว่าจะหมด หนาวหรือเปล่านะครับก็ผมได้ <coughs> ตามข่าวมาว่ากรมอุตุว่าจะหนาวไปถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับถึงวันที่ยี่สิบแปด วันนี้ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกละนะครับ ก็เห็นเนี้ยผมจะมาพูดถึงนะครับ การที่ใส่ปุ๋ยเนี้ยนะครับท่านผู้ชมผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชม ไว้ด้วยว่า ในเมื่อช่วงอากาศเย็นเข้ามาเนี้ยนะครับท่านต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศด้วย ว่ามันจะหนาว หนาวมากแค่ไหนแล้วมันจะหนาวประมาณกี่วันนะครับมันจะหนาวประมาณกี่วันแล้วมันจะหนาวมากไหมนะครับ แล้วทำไมผมต้อง ครับแล้วทำไมผมต้องถึงบอกว่า มันต้องดูที่ดินฟ้าอากาศดูที่ความหนาวนะครับผมก็เคยบอกแล้วนะครับ สภาพดินฟ้าอากาศไม่ว่าฟ้าฝนหรือว่า อากาศร้อนหนาวเนี่ยนะครับซึ่งมันมีผลทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับ การทำเกษตรนะครับมันมันมันมีผลทั้งนั้นเลยนะครับ พืชบางชนิดก็ชอบหนาวพืชบางชนิดก็ไม่ชอบหนาวนะครับก็ชอบร้อนนะครับ ซึ่งมันก็มีแตกต่างกันไปนะครับ เรื่องการเกษตรเนี้ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเรียนไม่จบนะครับเรียนไม่จบนะครับ ไม่ว่า ท่านจะเรียนจะจบปริญญาตรีปริญญาโทมาเกษตรศาสตร์อะไรมาก็ช่างนะครับซึ่งมันมีแต่ละ แต่ละลักษณะของพืชเนี้ยนะครับมันซึ่งแตกต่างกันไปนะครับมันแตกต่างกันไปนะครับ แต่ทีนี้ผมจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ แต่ทีนี้ทำไมผมถึงย้ำว่าให้ดูดินฟ้าอากาศนะครับ ดินฟ้าอากาศเนี่ยอากาศหนาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็เคยทำนามาก็เคยจะ นั่นละถ้าสังเกตนะครับอากาศหนาวเนี่ยนะครับใส่ปุ๋ยให้เขาเขาก็ไม่กินนะครับ ข้าวเขาก็ไม่กินปุ๋ยนะครับ ข้าวก็ไม่กินปุ๋ยเนื่องอากาศเย็นนะครับ ก็ให้ลองนึกสภาพดูว่าเราอยู่ในบ้านอย่างเย็นนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้โดนอากาศไม่ได้โดนน้ำค้างอย่างเย็นขนาดนั้นนะครับแต่อันนี้เขาก็อยู่กลางทุ่งกลางนาเนี่ยนะครับ บางวันเนี่ยนะครับอากาศก็ครึ้มนะครับแทบจะไม่เห็นแสงแดดเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นพืชเขาก็ต้อง ใช้แสงแดดนะครับเป็นเป็นบางพืชสำหรับข้าวเนี่ยนะครับเขาเขาถึงไม่ชอบเลยนะครับ สำหรับอากาศหนาวนะครับ ก็มีบางพันธุ์ก็ คำว่าไม่กว่าหนาวนี่ไม่มีนะครับมีแต่ว่าผลกระทบของเขามันมีน้อยแค่นั้นนะครับมันมีน้อยนะครับ ก็ถ้าตามหลักจริงๆแล้วคำว่าข้าวเนี้ย เท่าที่ผมดูเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยแม้แต่ผมได้ปลูกมั่งหรือไม่ได้ปลูกมั่งก็ตามเนี่ยนะครับ ซึ่งว่าอากาศเย็นเนี่ยนะครับซึ่งเขาไม่ เขาไม่ชอบเลยนะครับซึ่งเขาไม่ถูกกันก็อากาศหนาวเลยนะครับ นี่ผมก็เพิ่งมาบอกนะครับ แม้แต่ท่านจะหึ่งฮอร์โมนมากระตุ้นนะครับ ความคิดเห็นผมก็ช่วยได้แค่นิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวนะครับ แต่เป็นผมเนี่ยผมก็ไม่ฉีดเลยนะครับผมไม่ฉีดเลยนะครับ อะไรไหนเท่ามันจะดีเท่าปุ๋ยทางดินนะครับ แค่ปุ๋ยทางใบเนี่ยนะครับหรือฮอร์โมนเนี่ยนะครับ เราไปฉีดเนี่ยถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะครับนี่ผมไม่ได้ยึดถือเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเองก็อยากจะให้ท่านผู้ชม ได้เข้าใจนะครับ เรื่องเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับเรื่องการใส่ปุ๋ย ครับ ก็ให้ตำหนักถึงดินฟ้าอากาศด้วยนะครับผมก็ถึง ได้บอกได้ย้ำนะครับคือการแก้ปัญหานะครับ ว่าเราจะสมควรยังไงทำได้ประมาณไหนนะครับ นี่ก็อยากจะมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้ ได้รู้นะครับ ก็วิดีโอนี้ ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ